ความสนุกของละครอีกเรื่องกันบ้างนะครับผมนี่เรื่องนี้เลยแผนรักฉบับร้าย เป็นความแบบว่า romantic comedy นะครับผมดูแล้วจะ feel good สุดๆนะครับซึ่งในหลาย ๆ ตัวละครนะในเรื่องนี้ก็จะแทรกความน่ารักให้ได้อมยิ้มกัน แต่มีอยู่หนึ่งสาว
ค่ะ
นี่คนนี้เลยครับ น้องมิ้นชิ เสฏฐนันท์นะฮะตอนแรกเหมือนจะสดใสถูกไหม
เออ
แต่หลังๆเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะยังนะ
ยังนะ
เพราะว่าชีนะฮะกลายเป็นคนที่ดราม่าที่สุดมากที่สุดในกองถ่ายละครนี้ เพราะว่าชีรับบทเป็นใบชา เป็นสาวยูทูบเบอร์แบบมั่นๆ แต่ว่ามีความสับสนเรื่องหัวใจพี่ปุ้ม
ค่ะ
จนกลายเป็นคนที่แบบเศร้าสุดๆ ในเรื่องมิ้นชีบอกว่าเล่นเองยังสงสารตัวละครตัวเองเลยครับ แบบนี้เนี่ยจะได้ comedy เหมือนคนอื่นกี่โมงครับเนี่ย
จริงๆอ่ะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็น romantic comedy แต่หนูอ่ะตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ
มีไหม
หนูหา comedy ตัวเองไม่เจอเลย
มีน้อยเนาะ
เหมือนเออ มีแต่แบบร้องไห้น้ำตาโอ้โหใช่
โอ้ใช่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 
เราก็จะมีแบบซีนแบบสดใสสดใสมั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะอยู่แค่แรก ๆ เท่านั้นแหละ สดใสแค่แรก แรกๆแล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มเคล้าน้ำตาละ
ไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นเหตุผลไง
อ่าใช่
พอพอคุยคนเดียวกับกล้องมากๆปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เริ่มแบบเริ่มเริ่มแบบจิตตกแล้วเริ่มจิตตกแล้วพอเศร้าตอนท้าย
อ๋ออ๋อ อ่าอาจจะต้องพบจิตแพทย์ละ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาคียาด้วยนะคะ เจออะไรมาเยอะค่ะ ทุกวันจันทร์นะคะนะคะ ทางช่อง เจ็ด HD ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบททดสอบของมิ้นชีที่บอกเลยว่าชีเล่นถึงจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นติดตามชมกันได้นะครับ แผนรักฉบับร้ายเวลาใหม่ครับผมสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่อง เจ็ด HD ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ